มาดิ โอ้โห ได้แค่พา เฮ้ยตกซ้าย
ใช่ปล่อยเขาทอง
เฮ้ย
โอเคเอาได้เฮ้ย
ขอ
Fairway, fairway.
เดี๋ยวขอถ่ายกรุ๊ป photo
Oh, good photo. Okay. Good photo. Oh, เดี๋ยวเข้าที่ OB.
Photo one two one more.
Thank you. Thank you. Thank you.
ไปครับ
ยาว 400 กว่าหลา
หนูตีหัว เขาเพิ่งสละสิทธิ์
ครับผมหนึ่งสอง ครับหนึ่งครับหนึ่งสอง ขอบคุณครับ
อันนี้ทิ้ง อย่าให้เสียชื่อทีรัตนะ แข่งก็สีตังหน่อย เปลี่ยนตักปี ตักปีสั้น อย่างนี้น่าถ่ายรูปหน่อย เอาครับขอบคุณไอ้น้อง
ครับ
Allah mak, bila aku slow down je macam tu.
Yalah, orang tangkap gambar tu you nak ada pupuk je.
Selamat pagi sama-sama.
360.
Oh, bila ambil gambar.
Oh, สวยมาก
Bila ambil gambar lain dia mesti.
Ambil gambar lain je.
Kena ikut dia kali. Gambar. Baru boleh main.
Ha, ikut gambar aja cantik.
Oh, itu patut
Itu lagi macam Amoy punya swing.
Bapuk.
Okey, saya dekat.
Ah.
Ha, group photo, group photo. Awak bagus ya.
Ikut dia tu. Awak nak dia tu.
โอเค one two one more one two โอเค
Makan.
Makan.
ครับผมหนึ่งสอง ครับนะครับหนึ่งสอง ครับ
สวย
แหมเจอกล้องหน่อย
อ้าวเชิญเชิญโกวิท
เห็นกล้องเหรอไม่ได้
อืม
อร่อยจัง
แตกเลยอ่ะ
อร่อยจัง
พอถ่ายรูปโอ้โหตีออกดีแล้ว
อร่อยจัง
โอ้โห กล้องดีๆทุกคนเลยไม่ให้
โอ้สวยสวยสวย
โอ้ยตายแล้วเนี่ย โอเคไหม
โอเคครับเยี่ยม ไป
ลูกยังไม่ตกพื้นเลย
ไป โอ้โหสวย ใช้ได้ไหมพอได้
โอ้ให้ผมโชว์อีก
เอา ได้
สวยครับขอบคุณครับ ที่นั่งเป็น
สวยมากเลี้ยวหน่อยโอ้โหรถเมล์วิ่งกันสวนทาง
ชนกันเลยชนกันเลย
โอ้โห
โอ้โห
แย่แย่แย่แรง
เที่ยวนี้กลับวิ่งไง
เอ็นกองไม่ได้แรงดีเลย5 ออนตอนนี้5 ออน เยสลงแล้วโอ้โหแรงเบาไปหน่อย ลงไป ทำไมขวาโอเค ทำไมขวาเยอะอย่างนี้
ซ้ายในไง
ซ้ายในด้วย
ใช่ค่ะ ซ้ายในกับตรง
เดี๋ยวโอเคครับ ไอ้ชื่ออะไรเนี่ยคอปป้าใช่ไหมที่ว่าที่จอห์นเดอรี่มันตีอ่ะหัวโตๆ
โอ้ยออกไปขวาหมดแล้ว
เจอเลยครับ
หนีน้ำเนี่ย
อ๋อถาวรมันต้องตีไกลๆอยู่แล้วมันให้100,000ถาวร เอาล้อไป ไปถึงแล้วตกน้ำแล้ว100,000แบ่งกัน
อาจจะตีได้ก็ได้
ด้วยครับนาย
โอ้นี่สวยสุดเลย
ออน
นี่
โอ้โห
สุดยอด
เอาตีลูกแล้วกันไป
อะไรวะ
โอ้โห200ตียาก โอ้โห สวย ออนตกท้ายก็ยังดีโอ้น้ำเลย
น้ำสอง
ครับผมพร้อมครับ1 2ครับครับ1 2ขอบคุณครับ
วันนี้ถือว่าฟุกมากเลยนะคะ แบบ
เข้าซ้ายเลย ไปซ้ายเหรอ มันถึงอะแต่มันเป็นเข้าซ้ายแบบ โอ้โหขวาจริงๆอันนี้แบบ ไม่ต้องไม่ตกแน่ๆ
ตรงทางล้มมาดิ โอ้ ตรงมันเฉียดยังไงมัน ตรงไม้หนึ่งปกติจะตีตกนะนี่มันตีมันเฉียดเหมือนกันนะ
พอน้ำจะได้4 ขวดเนี่ย
ลงแล้วมันเฉียด
น้ำเปล่า สวยอ่ะ ข้ามเปล่าไม่รู้ แต่ไม่เห็นทรายไม่เห็นทรายไอ้กระเพื่อมนะ
นี่ใส่หมวกใส่แว่นอย่างนี้
เบาไปฮะ
เฮ้ย
ทำไมไม่ลง
ยางแตกหมดรอย
โอ้ยางแตกเลยเอาให้จบเลย
ยางแตกเว้ย
โอเค
ไม่ถึงอีกเหมือนกัน
โอ้ยยางแตกอีก
ยางแตกหมด โอ้โหขนาดอัดอย่างเงี้ย
เออ
ขนาดอัดอย่างนี้นะยังอัดเยอะเลย
ยางแตกอีก
ต้องแรงขึ้นต้องแรง ฝืดจะเยอะเลย